ทุกคนตอนนี้อยู่สถานีสุขุมวิทนะ ตอนนี้เวลาแปดโมงยี่สิบนาที แล้วคือ ดูสภาพ แล้วเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะ แล้วเมื่อคืนก็คือใส่ชุดกีฬา นี่เลย <laughs> แต่คือใส่ชุดกีฬา แล้วทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยเป็นชุดกีฬาแล้วก็รองเท้าแตะเพราะว่าเราเดินทางแบบมาจาก เชียงใหม่แล้วก็รถนอนแล้วก็แต่งสบายมากแล้วก็คือดูรองเท้า แล้วก็ แล้วก็ดูที่ ดูแขนนี่เห็นไหม มีทั้งน้ำมีทั้งขนมมีถุงห้อยหนึ่งจุดนะ แล้วก็คือ แล้วพอดูตรงสุขุมวิทนะ นี่คือสุขุมวิทตอนแปดโมงยี่สิบเขาก็จะมาทำงานกัน และทุกคนก็คือแต่งตัวแบบดีมาก <laughs> แล้วเราก็คือ มาจากต่างจัง ไป โอ้โห นี่คือมากลางเมือง แล้วแต่งตัว สุดยอดเลยเราอะ ไปเดี๋ยวเรา อันนี้คือที่มาสุขุมวิทเนี่ยเพราะว่าลืมกุญแจนะฮะลืมกุญแจห้อง พอแบบว่ามาจากต่างจังหวัดเนาะ แล้วก็ลืมกุญแจก็เลยต้องมาที่นี่ ทุกคน ตอนนี้เราก็มาจากรถไฟฟ้าคือตอนนี้ซันมาที่ อ่ามาจากเชียงใหม่เนาะก็มา ลงรถไฟที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับแล้วลืมกุญแจห้องนะฮะ เราก็เลยต้องมาเอากุญแจห้องจากเพื่อนนะ ก็คือนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินจากกรุงเทพอภิวัฒน์มาที่สุขุมวิทนะครับแล้วคือแบบว่า <laughs> สภาพแบบหัวก็เยินมากเพราะว่าเมื่อคืนนอนนอนบนรถไฟมานะหัวเยินหน้ามันแบบ แล้วคือใส่ชุดบอลอ่ะ <laughs> ใส่ชุดบอลมา <laughs> รองเท้ารองเท้าแตะชุดบอลอย่างเงี้ยแล้วแบบสภาพแล้วหิ้วถุงขนมเนอะ เข้ามากลางเมือง สุดยอดแล้ว <laughs> เขาก็คงงงว่าแบบว่า ตาตาคนนี้มาจากไหน ทำไมแบบว่า <laughs> แล้วคือมีกระเป๋า มีกระเป๋าเอ่อเดินทางด้านหลังแล้วกระเป๋าด้านหน้าแบบว่า ดูแบบว่าพลุงลุงพลัง อันนี้คือเราต้องเราก็จะเดินไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวไปเอากุญแจจากเพื่อนก่อนแล้วก็หลังจากเอากุญแจเสร็จปุ๊บก็ค่อยแบบนั่งรถไฟนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านนี่เหมือนฝนกรุงเทพก็เหมือนฝนตกอยู่นะ ถนนอโศกมนตรีนะครับ โอ้ ดูบรรยากาศกรุงเทพมหานครไม่เจอกันตั้งนาน <laughs> ไม่เจอกันนานมากเลย ครึ่งเดือน ไม่เจอกันประมาณสิบห้าวัน รู้เห็นไหม รถไฟเอ้ยรถยนต์ รถติดมาก หลังจากที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดมา ไปเจอธรรมชาติมาครึ่งเดือน แล้วมาเจอรถมาเดิม ไม่อยากมาเลย จริงๆอ่ะ ยังไม่อยากกลับ ยังไม่อยากกลับกรุงเทพเลยแต่ว่า มันต้องมา โอเค รู้สึกว่าเราต้องไปฝั่งทางซ้ายนะ เดี๋ยวไปหาเอากุญแจจาก โปโป โอ้โห คือ หนักทุกอย่างกระเป๋าก็หนักไอ้นี่ก็หนักเนี่ยน้ำเนี่ยน้ำกี่ขวดนี่น้ำสามขวด นี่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 ให้ดู เห็นปะ อุ้ยฝนตกด้วยอ่ะ อุ้ยฝนมันตกอ่ะทุกคน อ้าวตายแล้วอุ้ยรถไฟฟ้า ตายแล้วฝนตกแล้ว ไป เราต้องลงด้านล่างนี่ ฝั่งนั้นก็จะเป็นแบบ บี ที เอส อโศกกับอ่า เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทนะครับ ไว้ เอาเดินยากแล้วทีนี้ เดินลงบันไดไม่ได้ งอขาไม่ได้ <laughs> ยังไงเนาะคราวนี้อุ้ย เขาต้องกางร่มด้วยอ่ะ แสดงฝนมันตกอยู่นะเนี่ย ตกไหม อุ้ยฝนมันตกตกอุ้ยฝนมันโปรยโปรย ฝนมันโปรยนิดหน่อย น่าจะเดินได้อยู่ ไม่อะไรมาก อ้าวมันโปรยนิดเดียว พอพอหัวเปียก <laughs> นี่ก็ แล้วก็ คือเอากุญแจเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปหานั่งคาเฟ่แบบเล่นๆนะ แล้วค่อยกลับบ้าน เมื่อคืนก็นอนอยู่แต่ว่านอนนิดเดียว เฮ้ยปลาท่องโก อุ้ยน้ำเต้าหู้ปลาท่องโก ก็ซื้อคือซื้อของกินไปเลยจ้ะ <laughs> อุ้ยไก่ทอด ไก่ทอดหมูทอด กาแฟสด อันนี้คือถนนสุขุมวิทนะฮะก็เดี๋ยวเราก็จะไปแบบไปเดิน <laughs> วันนี้แต่งตัวแบบ วันนี้วันนี้แต่งตัวแบบ <laughs> ไม่ได้จริงๆอ่ะ <laughs> ขนาดขนาดเป็นคนที่บอกว่ารู้สึกว่า เฮ้ยแต่งยังไงก็ได้เข้าเมือง <laughs> วันนี้วันนี้ดูสภาพตัวเองด้วยโอ้โห ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จริงๆอ่ะ <laughs> แต่ถามว่าแคร์ไหมก็ไม่แคร์นะ เพราะว่าเอาจริงๆนะทุกคน เราบอกเลยว่า ไม่มีใครสนใจเรา <laughs> จริงคือเราอ่ะเราจะคิดเองเราจะคิดเองเออเองตลอดเวลาแบบว่าเห็นไหมเวลาที่เราแบบ รู้สึกว่า เดี๋ยวข้ามถนนก่อน เขาก็จะมีแบบว่าไอเนี้ย คนเฮ้ยสุขุมวิทยี่สิบสามคนเขาจะบอกว่า เออ เราไปที่นี่มาคนนั้นมองคนนี้มองเขามองเหยียดเนี่ยเรารู้สึกว่า ไม่มีใครสนใจเรานะ <laughs> ไม่มีใครสนใจเราเอ่อนอกจากตัวเราเอง คือต่างคนเขาก็ต่างสนใจตัวเองอะเนาะ ฉะนั้น มากรุงเทพก็คือไม่ต้องแต่งตัวแบบดีก็ได้นะ แค่แต่งตัวให้ถูกกาลเทศะอันนี้คือเรา มาเดินตามถนนหนทางอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยแต่งตัวยังไงก็ เขาก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่ว่าถ้าแบบว่าไปติดต่อราชการไปงานอะไรอย่างเงี้ย จะมาแต่งแบบว่า ชุดบอลก็ไม่ได้ อุ้ยมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย <laughs> ตอนเช้าอ่ะ เอ๊ะ โอ้อีกไกลไหมเนี่ย โรงแรมนี้เนี่ย อ่ะเดินยาวๆแต่ว่าฝนก็มา เอ๊ะยี่สิบห้าเฮ้ยเรามาถูกปะเนี่ย <laughs> สุขุมวิทยี่สิบห้า เฮ้ยเรามาถูกปะเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนเนาะ อ่า อ่า เราต้องไป ให้เขาเอากุญแจออกมาให้ คือที่แรกก็คิดว่าแบบ เอาไป แต่ก็คือถึงถึงไม่ได้เอาไปก็ ไม่ยากเพราะว่า เราก็สามารถที่จะ กลับมา ตามเวลาแล้วก็ ตอนที่เพื่อนอยู่สรุปก็คือ มาแบบว่า แบบไม่ได้ plan เนี่ยกลับจากเชียงใหม่ แล้วก็มาถึงตอนเช้าสรุปเพื่อนก็ออกมาทำงาน ก็เลย ไม่ได้ อุ้ย เอ้า เราต้อง เราต้องอยู่ตรงนี้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวหา หาเพื่อนก่อน ทุกคน คนเราอ่ะดวงมันซวยเนาะ ดวงดวงมันซวยมันแบบโอ้โห หรือคือแบบว่าอันเป็นนู่นเป็นนี่ลืมกุญแจทำนู่นนะอะไรผิดพลาดไปหมด แล้ว มา มาเอากุญแจจากเพื่อน แล้วเพื่อนก็ แบบบอกเอ่อแชร์ที่อยู่มา เราก็จำได้แต่ว่าเพื่อนทำงานโรงแรมนี้ สรุป โรงแรมมันมีหลายมันมีหลายสาขา มันมีหลายหลายที่ แล้วโรงแรมคือมันมีแบบว่าโรงแรม A A จุดหนึ่ง A จุด สอง A จุดสามอย่างเงี้ย แล้วมันอยู่คนละฝั่ง <laughs> นี่เราเดินไปทาง บี ที เอส พร้อมพงษ์สรุปมันไม่ใช่ทางนี้มันต้องเดินไปทาง บี ที เอส นานา <laughs> แล้วคือเราเดินมาเราก็ต้องเดินกลับอีกประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโล ประมาณโลครึ่ง เพื่อที่จะเดินไปโรงแรมที่ถูกต้องโอ้ตายแล้ว แล้วก็คือเดินยาวๆไป <laughs> แล้วฝนก็มา อะไรเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย <laughs> ให้ดูบรรยากาศ ช่วงที่แบบว่าบ่นๆไปก็ดูบรรยากาศ สุขุมวิทไปด้วย คนก็คงงงว่า คือ เอ่อใส่ชุดบอล ใส่ชุดบอลสะพายกระเป๋าถ่ายคลิปเขาคงเข้าใจว่าเป็นนักท่องเที่ยว ที่แบบว่ามา เป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว กรุงเทพ จริงๆกับพ่อแม่นด้วยจ้ะ เจอคนไทยนี่แหละจ้ะ จริงๆกับคนไทยนี่แหละจ้ะ แต่ว่าอัน ไปผิดไปถูกสรุปว่าไม่ใช่ว่าเดินไปตามทางแล้วแบบติ๊ก ที่อยู่ให้ผิดอีกนะ <laughs> โอ้มาผิดสาขาเด้อโรงแรมเขาอะ เดี๋ยวเดินก่อนทุกคน เนี่ยบรรยากาศอันนี้คือเดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งต้นใหม่ที่ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทนะฮะจริงๆอ่ะถ้าเดินจากสุขุมวิทไปโรงแรมที่เขาทำงานอยู่มันไม่น่าจะไกล สรุปคือเราเดินมาผิดผิดฝั่งแล้วเดินย้อนกลับมาเลยไกลจัดเลยคราวนี้ โอ้ ดูบรรยากาศ พุ่นหนาพุ่นนา เอด้านหน้าของเราคือแยกอโศกมนตรีนะครับแล้วก็ฝั่งทางขวามือตรงนี้จะเป็น เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทแล้วก็ บี ที เอส อโศกแล้วก็ Terminal Twenty One นะครับ แล้วก็เนี้ยเราเดินไปฝั่งด้านเนี้ยน่าจะเป็นเกือบกิโลอ่ะไปกลับก็น่าจะเกือบสองโลอ่ะ อันนี้ทางเข้าสุขุมวิทประตูสอง ไปเดี๋ยวเราขอเดิน ย้อนย้อนกลับก่อนนะฮะ เราต้องเราต้องเดินไปทางนี้ เพื่อที่ เราคือเพื่อนก็เงียบไปเลยนะ เพื่อนก็เงียบเลยนะแบบว่าไม่ตอบเลยนะ น่าจะเข้าไปทำงานแล้วปะ อ๋อแต่แต่ว่าถ้าเราถ้าเราไปทางนี้เราก็ไป เดินไป เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรี ลงที่เพชรบุรีแล้วก็กลับบ้านได้นะเนี่ย เพราะว่ามันน่าจะ ถ้าดูแล้วมันน่าจะใกล้เพชรบุรีมากกว่า นี่ Terminal Terminal ตอนนี้คือแปดโมงสี่สิบ แปดโมงสี่สิบนาที นี่ตรงถนนตรงนี้เรามาเดินบ่อยอยู่นะ พาทุกคนมาเดินสองสามรอบอยู่นะ โอ้ย <laughs> ไม่น่าลืมกุญแจเลย นี่ Terminal นะครับ บอกว่าเดินอีก หนึ่งกิโลหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งกิโลหนึ่งร้อยเมตร เนี่ยเดินไปนี้ เดี๋ยวต้องไปเลี้ยวตรงนู้น เดินไปเรื่อยๆ บ้าจริง <laughs> ก็คือเหมือนไปเล่นบอลเลยเพราะว่าใส่ชุดกีฬามาแล้วตอนนี้ก็คือเหงื่อแตกแล้ว คือแม้ว่าฝนจะโปรยปลายแต่ว่า ร้อนมากตอนนี้ โอ้ตาย คนเราอะเนาะ เดิน เดินไปก็เดินผิดทาง เดินย้อนกลับมาก็อีกเป็นกิโลกว่า ถามว่า จริงๆก็ จริงๆก็พี่วินพี่วินก็มีแหละเนาะ แต่ก็ มันประมาณโลนึง น่าจะเดินได้ เดินเรื่อยๆ แล้วคือ โรงแรมก็คือเราก็จำแค่ชื่อโรงแรมไง จำไว้ว่าเออโรงแรมนี้อะไรเงี้ยสรุปคือมันมีสาขา สาขานี้สาขานี้นี่นี่นี่ โรงแรมแบบ A B C D E อะไรเงี้ย <laughs> เอ๋ เนี่ยเพิ่งเพิ่งตอบมานะไลน์ไปถามตั้งนานแล้วนะเพิ่งตอบว่าคนละที่ คือเราเดินไปแล้วจะเดินกลับแล้ว <laughs> บอกว่าคนละที่ <laughs> นี่ฮิลตัน ฮิลตันแบงคอก ไม่ใช่โรงแรมนี้นะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องไป ก็คือ ทุกคน เดี๋ยวไปเอากุญแจเสร็จปุ๊บเนี่ยจะต้องออกมานั่งเล่นคาเฟ่ก่อนเหนื่อย โอ้อาหารโอ้ความเป็นเมืองกรุงเทพ <laughs> กรุงเทพก็ฝนตกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เมื่อยได้ล่ะ โอ้ยเราต้องข้ามไปฝั่งนู้น เอ๊ะโรงแรมอยู่ด้านหน้านี่อ๋อทางเข้า เนี่ย Google Map มันบอกว่าให้ให้เลี้ยวตรงนี้ ให้เลี้ยวซ้าย โอ้แถวนี้เขาก็มีแต่แบบ สุขุมวิทอะเนาะ เออมีตึกทำงาน มีอะไรเยอะแยะเอ้ย จี เอ็ม เอ็ม ตึก จี เอ็ม เอ็ม ที่แบบว่านักร้องดาราอะไรก็อยู่ข้างหน้านี้หรือปะ สวัสดีครับ <laughs> ไปไปสวัสดีเขาก่อนนะเผื่อได้เป็นดาราตลก <laughs> เผื่อได้เป็นดาราดาราเลยนักแสดงเผื่อได้เป็นแบบดารานักแสดงตลก หน้าให้ อุ้ยเดี๋ยวเราต้องไปข้ามถนนตรงนี้ ตรงนี้ต้องรอไฟ โอ้ร้อยยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบสามวิ รอข้ามนะฮะ นี่ รอตรงนี้รอตรงนี้อู้ เราต้องมาเข้าตรงนี้เอ้ยเขาเดินกันด้านบนนะ เออเราขอเดินตรงนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย กล้วยทอดปะ กล้วยทอดปะ ไปหากินกล้วยทอดก่อนปะ <laughs> ขึ้นข้างบนก่อนปะหาของกินก่อนปะ ตอนนี้คือแบบว่าได้ไม่ได้กุญแจก็ไม่สนใจนะ กินกล้วยทอดเอ้ยกินกล้วยทอดกันปะ นี่ทุกคนเอากล้วยทอดครับอู้ สุดยอดของกินเยอะแยะเลยปากซอยนี่ มันต้องเดินเข้าไปในนี้ ตอนนั้นแบบว่า โปโป ไปทำ เอ่ออยู่ที่ไหนไม่รู้แล้วก็ มันเป็นตึกเดียวกันกับ ไอเนี่ยแถวแนวเนี้ยมันเป็นตึกเดียวกันกับ เอ่อกงสุลอะไรไม่รู้อะ ของประเทศอะไรไม่รู้แต่คือไม่ได้ทำงานกงสุลนะแต่ว่าไปทำงานอยู่ตึกเดียวกันกับ ที่เขาอยู่อะไรเงี้ย ซันลืมกุญแจ เออซันลืมกุญแจหรือโปโป้ลืมกุญแจอะไรประมาณนี้แหละแล้วซันเอากุญแจมาให้เออโปโป้ลืมกุญแจล็อกเกอร์แล้วซันเอ่อนั่งรถไฟฟ้าเอากุญแจมาให้ คือ มันเป็นแบบตึก เคย feel เป็นตึกกรุงกงสุลอะไรเงี้ยเนาะ พอซันเดินมาตรงหน้าตึกปุ๊บเนี่ยรอโปโป้รปภเข้ามารวบ <laughs> ขำมากเลยอะ <laughs> รปภรวบเลยอะรปภเข้าชาร์จทันทีคุณมาทำไมครับคุณมาติดต่ออะไรคุณจะมาทำอะไรตรงนี้คุณรอใครเหรอ <laughs> แบบโอ้โห แล้วก็บอกมารอเพื่อนครับเพื่อนชื่ออะไรเออพอมันพอมันแบบว่าตื่นเต้นปุ๊บลืมชื่อเพื่อนจะบอกเพื่อนโปโป้ชื่อจริงชื่ออะไรวะชื่อจริงชื่ออะไรวะพอดีแบบว่าเพื่อนลงมาพอดีเนาะ เพื่อนลงมาจากตึกแล้วก็แบบอ๋อพอดี เพื่อนเอากุญแจมาให้ครับอะไรเงี้ย <laughs> เขาก็เลยบอกว่าอ๋อครับครับเออโดนรวบอะ <laughs> ขำมาเลยเอ้ยซอยนี้ปะเนี่ย อุ้ยมันมีร้านร้านเค้กร้านอะไรตรงนั้นด้วยอ่ะ แม่บัตตินี่ แม่บัตตินี่ ไปทางไหนล่ะบัตตินี่ <laughs> หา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 ทางเดินก่อนนะทุกคน ตึกไหนไม่รู้ เราก็ไม่ค่อยได้มาเดินในนี้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าอย่าว่าแต่แบบจังหวัดอื่นเลยกรุงเทพมหานครนี่ก็ <laughs> ก็เดินยากนี่เห็นไหมทางเดินแต่ว่ามีเสาไฟเนี่ย ก็คือ เอ่อทางเดินเนี่ยมันจะมีแค่ถนนใหญ่เหมือนกันแหละถนนเล็กอย่างนี้ก็คือไม่มีทางเดินเหมือนกัน นะ คนก็ต้องเดินกันอย่างนี้แหละ เราต้องเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาด้านหน้า อ๋อนี่เลี้ยวขวาไปด้านหน้าโน้น มันอย่างเนาะไปที่นี่เดินยังไงเนาะ วันนี้ก็เป็นโรงแรมเหมือนกัน แต่ว่า Google Map เนาะ เราติ๊กมาจากแมป บอกให้เลี้ยวขวาเอาเนี่ยจริงๆคือ ทุกคน <laughs> จริงๆถ้าเราลงแบบเอ่อ เอ็ม อาร์ ที แล้วก็เดินมาตรงสุขุมวิทสิบสามแล้วก็ใกล้ๆนะแล้วก็เดินตรงเข้ามานี้นะก็จะถึงนะ อ่า โอ้โอ้ มอเตอร์ไซค์ ยากตรงนี้แหละ <laughs> ยากตรงการเดินในซอย เนี่ยฝั่งนู้นมันจะมีแบบทางเดิน เราต้องเราต้องย้ายฝั่งแล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวน่าจะใกล้ๆแล้วล่ะแถวๆนี้เรามั้งเดี๋ยวไปเอากุญแจก่อนนะ โอ้ยข้างหน้าเป็นโรงเรียนนั่นแหละโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย อ่ะเดี๋ยวเรานี่ <laughs> เรา แล้วเราก็ต้องเดินจากที่แบบว่าเรามาเอากุญแจเนาะ ไปอีกประมาณโลกว่า <laughs> เฮ้ย ออกกำลังกายเหรอ คือให้เราออกกำลังกายเหรอ หรือว่ายังไง แต่เช้าเลยทีเดียว นี่เดินแบบ น่าจะประมาณสอง น่าจะเกือบสี่กิโลอ่ะ เนี่ยตอนนี้เราเดินมาจนสุดซอยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเดินลัด ที่ริมคลองเส้นแสบนะฮะ เพื่อที่จะไป เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรี <laughs> โอ้โหสุดยอดออกกำลังกายตอนเช้าร่างกายก็จะได้แข็งแรงออกมารับวิตามินดี ดีมากเลย นี่ สะพานมิตรสัมพันธ์สอง ไหนอุ้ยนี่ไงเรือเข้ามาแล้วน่ะ อ๋อ กำลังจะไปเดี๋ยวให้ดูเรือ ตั้งไว้ก็รอ เดี๋ยวเรือเขาก็จะออกอุ้ยแต่คนเยอะนะ คนขึ้นที่เอ้ยคนลงเรือที่อันนี้เยอะ ลงลงเรือที่ท่าอโศกอ่ะ เอ้า คนลงเยอะ อ๋อมีคนขึ้นแล้วก็มีคนลงเยอะไปไม่ดูละ <laughs> นี่นะครับเดินไปข้างหน้านี้ก็คือ อ๋อ ข้างหน้านี่คือ เอ็ม อาร์ ที เดี๋ยวเราจะไป เอ็ม อาร์ ที แล้วก็นั่งรถกลับบ้าน ว้าว โอ้ของกินของทอดนู่นฝั่งด้านนู้นก็มี ฝั่งด้านนู้นก็คือ สิงห์ ตึกสิงห์พาร์คนะฮะ แต่ว่าเรานี่อุ้ยมากินอันนี้ดีกว่า นี่ด้านหน้าของเราก็คือ เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีนะครับถ้าแบบว่าใครเดินก็สามารถเดินมาได้นี่อันนี้ตึกสิงห์พาร์คด้านนี้ เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีเดี๋ยวไปกินกาแฟกันไป